ขอเรียนเชิญนะคะท่านรองอธิการ
ด้านพลังงานและการมีส่วนร่วมเพื่อ ได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาต่อสิทธิประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ภารกิจในงานกำกับกิจการพลังงาน และสถาบันการศึกษาด้านพลังงานและการมีส่วนร่วม
เรียนท่านรองอธิการบดี ท่านพลังงานใช้พลังงานและแขกท่านผู้มีเกียรติก็คือโหนดมาเล ก็พื้นที่ที่ชายฝั่งทะเลทั้งหมด การค้าเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีนะครับแล้วก็นั่นคือถ้าท่านนึกภาพออกเป็นสิ่งที่ การพัฒนาไม่เพียงพอจะต้องสนับสนุนในการพัฒนา หลายมากเลยทั้งด้าน นี้เพียงพอหรือยังเพราะว่า มหาวิทยาลัยทางมอ ก็ได้เป็นเจ้าภาพ อาหารทะเลต่างๆหรืออุตสาหกรรมที่สองก็คือพื้นที่บริเวณเชิงเขานะครับเป็นพื้นที่ที่เชิงเขา พื้นที่ส่วนที่สามก็พื้นที่ที่เป็นโซนสนับสนุนงานกำกับกิจการพลังงานในพื้นที่ผู้ใช้พลังงานเขต 12 จังหวัดสงขลา ในวันนี้นะครับ ดีแล้วว่าเข้าไปซื้อ
นะคะ สำหรับเอกสารที่ส่งมานะคะ